สวัสดีค่ะครูตักกี้นะคะ วันนี้นะคะครูตั๊กนะคะจะมาพาพวกเรานะคะเพาะหญ้าหวานจากเมล็ดพันธุ์นะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูอุปกรณ์เลยนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มีกระถางหรือภาชนะที่เราจะเอาไว้ใส่ดินเพื่อทำการเพาะนะคะ ภาชนะที่จะใส่ดินไว้เพาะเนี่ยเป็นอะไรก็ได้ แต่จะต้องมีช่องระบายน้ำนะคะ เพราะว่าหญ้าหวานเนี่ยไม่ชอบน้ำขังนะคะ ครูตั๊กก็เลยเลือกเป็นภาชนะแบนๆแบบนี้นะคะ เพื่อจะได้สะดวกหน่อยนะคะ ในการเพาะชำก็มีกระถางมีดินร่วนปนทรายนะคะ ดินที่จะใช้เพาะหญ้าหวานหรือเมล็ดหญ้าหวานหรือจะเป็นกิ่งปักชำก็ดีนะคะ จะต้องเป็นดินร่วนปนทรายแบบนี้นะคะ เพราะหญ้าหวานชอบดินที่มีดินทรายผสมอยู่ด้วยนะคะ ไม่ชอบความชื้นนะคะ ไม่ชอบชื้นเกิน ไม่ชอบแฉะนะคะ ชอบประมาณนี้แหละดินร่วนปนทรายก็จะพอดีเพาะติดง่ายนะคะก็จะมีตัวนี้เอาไว้ซีลด้วยนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าเอาไว้ทำไม ตัวพลาสติกใสเอาไว้ซีลนะคะ แล้วก็ตัวนี้ขาดไม่ได้ก็คือเมล็ดพันธุ์หญ้าหวานนี่นะคะ เมล็ดพันธุ์หญ้าหวานก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกรรไกรเอาไว้ตัดตัวซีล มีสเปรย์ฉีดน้ำนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ เมล็ดพันธุ์จะเบาบางมาก ปลิวทิ้งง่าย จะลดน้ำแฉะๆไม่ได้ ต้องใช้เป็นการสเปรย์น้ำเอานะคะ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือต้นหญ้าหวานนะคะ ที่เพาะติดแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ รสชาติ ถ้าเราชิมที่ใบก็จะหวานสมชื่อเลยนะคะ หวานเจี๊ยบเลยนะคะ เหมือนน้ำตาล หญ้าหวานเขาจะใช้แทนน้ำตาลนะคะ สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่จะรักษาสุขภาพที่จะไม่กินน้ำตาลนะคะ เพราะว่าน้ำตาลมันทำให้เราสุขภาพไม่ดีนะคะ เราก็เลยจะใช้หญ้าหวานเป็นตัวให้ความหวานแทน ซึ่งหญ้าหวานก็คือสเตเวียนั่นเองในชื่อภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการเพาะกันเลยนะคะ ขั้นตอนการเพาะนะคะ อันดับแรกนะคะ สเปรย์น้ำนะคะ ลงที่ดินให้ชุ่มนะคะ พอประมาณนะคะ จากนั้นนะคะก็นำเมล็ดหญ้าหวานเนี่ยนะคะ ตัวนี้ลงไปโรยลงแล้วก็ถมนะคะ กดโดยการกดลงก่อนแล้วค่อยเกลี่ยดินถมนะคะ ไม่ต้องกดลงเยอะนะคะ กดลงสัก 1 มิลลิเมตรก็พอนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเมล็ดจริงๆแล้วคือดูนะคะ คือเล็กมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ครูตั๊กก็จะค่อยๆโปรยลงนะคะ แบบนี้ ครูตั๊ก เอามาเนี่ยนะคะ มีทั้งหมดประมาณ 200 เมล็ด ก็จะแบ่งเป็น 4 กระถางใหญ่ๆนะคะ ก็โปรยเกลี่ยให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ โอเค ทั่วแล้ว จากนั้นเราก็จะกดลงนะคะ กดลงนิดหน่อย กดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ เกลี่ยดินถมนะคะ เกลี่ยดินถมตัวเมล็ดพันธุ์ลงไปเลยนะคะ แบบนี้ เอาให้ทั่วนะคะ เมล็ดพันธุ์นิดเดียวนะคะ ดูยากมากเลย ถ้าไม่แน่ใจแล้วก็สามารถที่จะโรยดินทับลงไปอย่างนี้ได้ โรยดินทับลงไปอีกรอบได้เลย แต่ไม่ต้องหนานะคะ ประมาณนี้ แล้วก็นะคะ เสร็จแล้วก็สเปรย์น้ำนะคะ แบบนี้ พรมให้ชุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลดน้ำนะคะ ใช้สเปรย์น้ำเอา เพราะว่าเมล็ดพันธุ์เบามาก เมล็ดพันธุ์นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวมันจะปลิวออกมา หรือลอยออกมานะคะ ดินจะไม่กลบนะคะ สเปรย์น้ำให้ชุ่มแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะใช้ พลาสติกใสนะคะ ตัวนี้นะคะ ซีลลงไปเลยนะคะ ซีลไว้เพื่อ ป้องกันความชื้น รักษาความชื้น แล้วก็ ไม่ให้มีแมลงมีอะไรเข้าไปรบกวนนะคะ แล้วก็ใช้พลาสติกใสก็เพราะว่าแสงแดดจะได้ส่องเข้าถึงนะคะ พืชจะได้โตเร็วนะคะ ถ้าเราไม่ซีลเนี่ย มันจะรักษาความชุ่มชื้นไม่ได้ แล้วก็ เมล็ดพันธุ์จะไม่งอกนะคะ เมล็ดพันธุ์หญ้าหวานจะงอกดีก็อุณหภูมิประมาณนะคะ อุณหภูมิประมาณ 25-30 องศา ครูตั๊กทำเนี่ยครูตั๊กอยู่จังหวัดอุดรธานีภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่หน้าหนาวเป็นเดือนตุลา อุณหภูมิก็จะประมาณนี้พอดี ก็หวังว่ามันจะงอกนะคะ เพราะว่าที่มันงอกต้นที่ครูตั๊กโชว์ให้ดูนั้นนะคะ เป็นต้นที่ชำจากกิ่งชำเอาไม่ได้เพาะจากเมล็ดนะคะ แต่ตัวนี้ครูตั๊กจะลองเพาะจากเมล็ดดูนะคะ เราก็จะซีลลงไปเลยนะคะ แบบนี้ ซีลเผื่อเรา สามารถที่จะเปิดขึ้นมาแล้วสเปรย์น้ำได้ด้วยนะคะ เวลามันแห้งอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะซีลเลยนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะซีลไว้ประมาณนี้นะคะ วันถัดไปนะคะ ถ้า ละอองน้ำที่ขึ้นมาในพลาสติกใสที่เราซีลไว้เนี่ยไม่ค่อยมี เราก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็สเปรย์น้ำนะคะ เพื่อให้ความชื้นที่พอเหมาะกับ เมล็ดหญ้าหวานนะคะ เมล็ดหญ้าหวานก็จะได้งอกออกมานะคะ เดี๋ยวกระถางอื่นๆ ก็จะทำอย่างนี้เหมือนกันทุกกระถางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วมืดเร็วมากนะคะ ไม่รู้วิดีโอยังมองเห็นอยู่ไหม ก็จะเพาะไว้4กระถางนะคะจำนวน200เมล็ดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะครูตั๊กไม่แน่ใจนะคะว่า ได้บอกไปตอนต้นคลิปหรือยังว่าดินที่ใส่ในกระถางเนี่ยความหนาของดินนะคะ ความหนาของดินในกระถางอยู่ที่ประมาณ 10-12 นิ้วนะคะ ก็จะพอดีกับการเพาะเมล็ดต้นหญ้าหวานนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กก็จะย้ายไปไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ ยังไม่ให้เจอแสงที่หนักนะคะ จนกว่าจะผ่านไป 3-4 อาทิตย์ และเมล็ดเริ่มงอกออกมานะคะ เรา ถึงจะเปลี่ยนที่ให้ต้นกล้าอยู่นะคะ แล้วก็เอาไปลงเพาะอีกที เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ส่วนคุมเสร็จนะคะ แต่ละวันเราก็หมั่นดูด้วยนะคะว่า ละอองน้ำในพลาสติกใสเนี่ย ยังมีความชุ่มชื้นดีอยู่ไหมนะคะ ถ้ามันแห้งเราก็เปิดใช้สเปรย์พรมน้ำได้เลยนะคะ อย่าปล่อยให้แห้งเกินนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ เดี๋ยว 3-4 อาทิตย์มาเจอกันอีกทีนะคะ เรามาดูผลลัพธ์ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ลูกชายอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ อยู่ช่วยเป็นกำลังใจนะคะ ช่วยป่วน ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ